ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและพโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับวันนี้มาพบกับท่านเรื่องอารหัตเรื่องของพระอาราหันต์คือปฏิปทาที่ทำบุคคลให้เป็นพระสันานาคามีได้ผ่านมาแล้วท่านเห็นว่าในด้านของสุขวิปสัสสก อาตมาจะไม่ไม่ได้พูดเรื่องการนั่งเคร่งเครียดในการเจริญสมาธิเพราะว่าสายสุขัุวัสสโกไม่ใช่ว่าท่านท่านจะไม่นั่งเจริญสมาธิเสมอไป <c oughs> ท่านก็ทำของท่านการรักษาอารมณ์ให้เป็นสมาธิการทำจิตให้สงบท่านก็ทำแต่ส่วนใหญ่ท่านใช้อารมณ์คิดมากกว่าคือคิดอยู่ในขอบเขต ของกิเลสท,ที่เราจะเข้าไปทำลายสร้างอารมณ์ที่เป็นศัตรูกับกิเลสเช่นพระอนาคามี mm hmm. ก็มีกิเลสตัวสำคัญอยู่สองตัวคือการมชันทะกับปฏิฆะฉะนั้นท่านก็ตั้งหน้าต่างตาทำโดยเฉพาะและเท่าที่อธิบายมาบางท่านจะรู้สึกว่านั่นเป็นอารมณ์ขงสมถามากทำไมไม่ใช่อารมณ์ของวิปัสสนาญาณ แต่ความจริงการยับย,ยั้งกิเลสสมถะมีความสำคัญอย่างยิ่งเมื่อเราระงับกิเลสให้จมตัวลงมีอาการเคลียไม่สามารถจะเดินได้แล้วก็ใช้ปัญญาพิจรารณาที่เรียกคำว่าพิจารณาที่เรียกคำว่าวิปัสสนาญาณตัวที่ใช้ปัญญาพิจรารณาก็เห็นว่าเจ้ากรรมชันะัะมันเป็นทุกข์อะไรให้เกิดทุกข์เพราะเราอยาก แเราจะทําลายทุกได้ยังไงก็เพราะมักไปเครื่องปฏิบัติด้วยศีลสมาธิปัญญาในเมื่อเราไม่ชอบการมาฉันทะเริ่มน่ายเขาสมถะภาวนาเราก็หาทางหลีกเสียได้เอาจิตเข้าไปคิดหาความเป็นจริงว่าการของการมาฉันทะทั้งหมดนี้ไม่ว่าชายหรือหญิงมันเป็นสภาวะความสกปรกที่เราพอใจ สิ่งสุกภลกว่าเป็นของดีก็เข้าความโง่เราก็ตัดความโง่ทิ้งไปนิสกําลังใจที่เห็นตามความเป็นจริงว่ามันเป็นสุกภกทั้งชายทั้งหญิงเห็นแล้วมีสภาพเหมือนกับสุนัขเน่าเดินผ่ายข้างหน้าถ้าอารมณ์จิตของเราจับอยู่ยามนี้เป็นปกติความปรารถนามันก็ไม่มีนี่เป็นอนุวาาเราก็ว่ากันเท่าสมถาวิปัสนาล้วนเข้าควบก,กันไป นีกล่าวกันว่าพระสุขาวิปัสสโกมีวิปัสนาญาณลวนนั้นไม่จริงต้องมีอารมณ์สมถะปนเว้นไว้แต่ท่านที่ปฏิบัติไปไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นสมถะและไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นวิปัสนาญาณเท่านั้นอันนี้ขอผ่านไปเพราะว่าทางที่พูดมาเป็นแนวทางที่แนะนําท่านเท่านั้น เพื่อการปฏิบัติแต่ละท่านจะให้เหมือนตามสายที่พูดมานี้ทุกอย่างก็ไม่ได้เหมือนกันมันขึ้นกับปฏิปทาของแต่ละบุคคลเป็นได้เพียงบอกแนวย่อๆไว้เท่านั้นสำหรับตอนนี้ไปก็จะพูดเรื่องอรหัตผลหรือว่ากำลังพูดอยู่กับท่านพาาาาาารนนะอนาคามีมาแล้ว ่อนาคามีผลผ่านมาแล้วที่ที่จะต้องทําต่อไปที่กําลังทําอยู่ขณะนี้ถ้าเรียกว่าอนาหัตมรกกำลังเดินเข้าไปสู่ความเป็นอารหาันต์เรียกว่าขนหนทางของพระอราหันต์กำลังเดินทางไปสู่ความเป็นอารหันต์นั่นเองอาหัตมร์มก็จะมาแปลว่าอย่างนี้ชาวบ้านเขาแปลว่าอย่างไงก็ช่างซึ่งไม่เกี่ยวกัน เป็นอันว่ายท่านเข้าใจง่ายๆดีกว่านี่เมื่อในขณะเมื่อเราทำตนเข้าถึงความเป็นพระอนาคามีเป็นอันว่าทำลายขาช้างในสองช้างสองขาคือขาหน้าด้านขวากับขาหลังด้านซ้ายคราวนี้ช้างจะไปทำไหมก็ต้องนอนตาปิดๆ ช้างนอนนี้ไม่ใช่ว่าช้างจะไม่มีพิษงวงของช้างก็ยังใช้งานได้แต่งาใช้ไม่ได้ยังมีอันตรายสำหรับผู้บุคคลผู้เข้าไปใกล้อยู่แล้วนี้เราก็ต้องเข้าไปทำลายจิตใจของช้างแล้วทำลายช้างให้มันตายไปเสียให้หมดแต่ว่าคราวนี้จะไม่ขอพูดถึงช้างดีกว่าเป็นอันว่าเรื่องของช้างผ่านไปสองขาช้างช้างเดินไม่ไหว ใจคนช่างย่างคิดงวงคนช่างจะทํางานได้ในขอบเขตเฉพาะก็เป็นเรื่องคนช่างปล่อยไปอย่างนั้นเป็นอันว่าคนที่เข้าถึงพระอนาคามีถ้าไม่ทําอะไรต่อไปเลยมีสภาวะอยู่ที่ความเป็นสุขด้วยกําลังจิตที่มีอยู่กิเลสที่มีอยู่ได้กับเพียงอนุสัยตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาหรือผมก็นิพพานบนนั้น ก็เชื่อว่ามีความสุขพอดัองนั้นเรื่องของช้างจะไม่พูดต่อไปตอนนี้ไปก็จะพูดถึงเรื่องมดเลนไรไย้่งกิเลสต่อไปนี้สําหรับอนาหัตตมมักที่กําลังเดินทางเข้าไปสู่ความเป็นอนาหัตตะขนทางสายนี้ไม่มีช้างทานทางสายนี้ไม่มีเสือไม่มีสัตว์ใหญ่ที่จะต่อสู้ มีแต่สัตว์เล็กนั่นก็คือยุงบ้างเหลือบบั่งเล่นบ้างลายบ้างอย่างนี้เป็นต้นและมดดำมดแดงที่คอยกัดคอยกินเทียเล็กเทียน้อยก็ถึงยังไงก็ดีพวกนี้กัดให้ตายไม่ได้เพราะไม่ได้มาเป็นกลุ่มใหญ่รอบมาเมื่อเราเผลออารมณ์ของพระนาคามียังเผลอมรรดาสัตว์ประเภทนี้องค์สมเด็จเปจินาสีท่านเรียกว่าอะไร เรียกว่าหนึ่งรูรราคะความหลงไหลฝ่ายฝันในร,รูปฌานสองอรรบราคะความหลงไหลฝ่ายฝันในอรปูปฌานมานะการถือตัวถือตนยังมีอยู่บ้างอุตจอารมณ์ฟุ้งยังมีอยู่บ้างอาวิชาความโง่ยังมีอยู่บ้าง ถ้าเราจะปฏิบัติจริงๆเราจะนั่งไล่รูปราคะอรูปราคะมานะอุทาจารหรือยังไงรูปราคะความหลงไหลไฝ่ายฝันในรูปฌานอารูปราคะความหลงไหลไฝ่ายฝันในรูปฌานมานะการถือตัวถือตนอุทาจักอารมณ์พุงนั่งจับยุงทีละตัวดีไหมยุงมาเป็นฝูง มันจับไม่ได้จับแย่เลยจับมดแดงมดแดงเทียตัวไหวไหมมันก็ไม่ไหวเราทำยังไงเราก็ใช้มงคลุมเพเลยทีเดียวความจริงมงอันนี้ไม่ได้คลุมเราคือคลุมยุงคลุมมดคลุมเล็งคลุมลาังหารมันทีเดียวให้หมดไปไม่ต้องไปนั่งไล่เบียให้ลำบาก เราก็ไปสังหารตัวท้ายคืออวิชชานี่ก็มานั่งคำอวิชชาว่าไออวิชาเนี่ยคืออะไร <c oughs> ต้องดูววิชาก่อนอวิชานี่ท่านแปลว่าโง่หรือแปลว่าไม่รู้ในต,ตอนนี้บันทีท่านพุทธบริษัทหลายท่านจะตอบมาว่าคนที่เกิดมาแล้วไม่รู้ไม่มีข้อนี้เป็นความจริง คนที่เกิดมาแล้วรัตติเกิดมาแล้วมีความรู้รู้จักพ่อรู้จักแม่รู้จักหิวรู้จักกระหายรู้จักความหนาวรู้จักความร้อนรู้ทุกอย่างแต่ว่าไม่รู้อยู่อย่างเดียวคือขาดความรู้อยู่อย่างเดียวขาดความรู้อริยสัจตอนนี้เราก็มารวบรัดแทนที่จะไว้ไล่จับยุงทีละตัว แต่คืนไล่จับยุงเทียตัวไล่จับมดเทียตัวไม่มีทางเข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ก็ใช้วิธีป้องกันหรือว่าใช้วิธีแก้โดยการคลุมมใส่หมดสัตว์ประเภทนี้มันอยู่ที่ไหนคลุมใส่หมดคลุมแล้วกักให้มันตายอยู่ที่นั่นถ้าคลุมเขาไม่ได้ก็คลุมเราทำอาการทางร่างกายของเราไม่เข้าไปสัมผัส เมื่อเราไม่สามารถจะสะใั้การรมทั้งหลายเหล่านี้ได้เราก็ปลอดภัยนี่การคลุมให้หมดนี่คลุมได้สําหรับสิ่งที่มันจะมาทําลายเราแต่สิ่งที่จะเข้าไปทําลายคนอื่นทําลายกิเลสให้หมดไปจากโลกนี่ทำลายไม่ได้ก็มีวิธีเดียวคือป้องกันใช้เคราะสวมตัวเราให้สิ้นสาก หมายความว่าไม่ให้สามารถกิเลสทั้งหลายเหล่านี้คือจะอยงเลนไหลไม่สามารถจะทําอันตรายได้เพราะอันนี้ก็ได้แก่อริยสัจส,สี่นี่มันดูตัววิชาคืออะไรอวิชาท่กล่าวว่าท่านกล่าวไว้วไวในขันธวัชในพระตจวิดกท่านบอกว่าอาวิชาก็ได้แก่ความมีชันทะก,กับราคะ ฉันทะมีความพอใจในความเป็นมนุษย์แล้วก็มีความพอใจในรูปฌานอรูปฌานพอใจในการถือตัวถือตนพอใจในรมพุ่งที่อยากจะคิดนอกเรีบอนอดรอยไปนิดหน่อยพุ่งในตัวนีของด้านพระอนาคามมีพุ่งในด้านกนุศลราคะมีความยินดีเห็นว่ารูปฌานดีอรูปฌานดี การถือตัวถือตนบ้างเบ่งทับคนนู้นบ้างเบ่งทับคนนี้บ้างเป็นของดีแล้วก็อารมณ์พุ้งคิดว่าเราเป็นแค่อนาคามีก็พอใจยังไงยังไงเราเป็นพระเทวดาหรือว่าเป็นพรหมล้วก็มีความสุขแล้วเรานิผ่านบนนั้นนี่ฉันทากับราคาดังสองราก,การนี้เป็นอารมณ์ของอวิชชา ยังถือว่าเป็นความโง่ยังไม่เห็นความทุกข์ทุกละเอียดทุกหยาบท่านเห็นมาแล้วทุกละเอียดไม่เห็นทุกหยาบเห็นทุกหยาบา้วยกว่ทุกเนื่องจากความไม่ได้เป็นประโสดาวันด้วยทุกเนื่องจากยังไม่ได้เป็นพระสีธาคามีและทุกเนื่องจากได้ยังไม่ได้เป็นพระอนาคามีในเห็น เป็นนว่าทุกช้างเห็นทุกมดทุกเรนไลทุกยุงไม่เห็นคนนี้ก็ทําลายเราแย่เหมือนกันนี่เวลาปฏิบัติองค์สมเด็จพระบรมสสุคตทรงตรัสื่อรวบรระเธอทีเดียวเรามาดูอาการทุกของคนที่ยังหลงอยู่ในฌานรูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดี แต่หลงเพลิดเพลินอยู่ในการอย่างนี้มันก็ไม่เป็นทางที่สุดของความทุกข์เรายังต้องเกิดอีกเกิดเป็นคนอยู่อย่างนี้มันมีทุกข์ครอบด้านเมื่อเกิดเป็นเทวดาหรือพรมมันก็ยังมีทุกข์เพราะว่ากิจทีพ่พึงทำยังจะต้องทำต่อไปอีกเทวดาหรือพรมจะมีความสุขใด้ดันเพรในการเป็นทิพย์ก็จรแหละแต่ถ้าว่ากิจที่ต้องทำจ้องต้องมี กิดใจต้องไปนั่งฝึกเป็นนั่งผลก็ทําจิตข้องตนให้บริสุทธิ์นี่มันก็ยังทุกข์จิตยังไม่จบถ้าหากว่าอารมณ์ข้องมานะการถือตัวถือตนว,ว,ว่าตัวว่าเราอารมณ์ของใจเรามีขั้นบ้านนาคามมีนี่ก็มีผลเป็นสุขแต่ก็ลืมว่าอารมณ์ทุกข์ที่จะต้องค้นคว้าหาทางให้จิตบริสุทธิ์โปร่งใสมันยังมีอยู่ กิจอย่างอื่นยังจะต้องทำยังมีอยู่นี่ก็เป็นอารมณ์ของความทุกข์อารมณ์ฟุ้งคิดครุมไปถึงว่าสภาวะของอนาคามีก็ดีพอสมควรแล้วมองไปดูว่าโสนาสิกิทาคาหรือบุตุชนคนที่ทรงฌานสมาบัติเราดีกว่าเขาตั้งเยอะแค่นี้นอนสบาย กรามใหญ่ใดๆอุศลใหญ่ใดๆไ,ไม่สามารถให้ผลเราได้เราก็มีความสุขแห้วก็ลืมคิดดว่ากิจทุกอย่างถ้าทำให้หมดไปเลยมันสิ่งความทุกข์ไม่มีกังวลเป็นอันว่าอารมณ์ฟุ้งอย่างนี้ก็ยังเป็นอารมณ์กังวลเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ก็ตัดมันไปเสเลยตัดเปเสียขึ้นชื่อว่าความจริงอารมณ์ตอนนี้ก็เข้มแข็งคอ คนที่เป็นพระนาคามีแล้วนี่จะมานั่งสอนกันละเอียดละออมันก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะว่าเป็นคนรู้มีจิตสะอาดมีอารมณ์ขุณโมจิบ้างเล็กน้อยเท่านั้นก็ย่าขอรบไร้ยกัน,นสัน้นเพราะตอนนี้มันเข้าทางผงถ้าเป็นถนนก็เป็นซุปเปอร์ไฮเวย์แล้วแล้วก็เป็นทางคอนกรีตเส็ยด้วยสบายๆวิ่งแบบเรียบ คนเป็นกะอนาคามีถ้าทำรีลายจะเข้าถึงความขันไม่มีอะไรยากนิว่ากันตามแบบมองเห็นชัดว่ากิเลสตัวเล็กๆทำไมถ้าปัญญาทำลายกิเลสใหญ่มาได้ยิงจะมานั่งหลงไหลไฝ่ฝันในรูปวะชานรูปประชานมานะการถื้อตัวถือตนอุตจะกมีอารมณ์พุ่งไม่คิดยุ่งว่าเราเป็นเทวด,ดาหรือพรหมเราก็มีความสุข ตอนนี้ไม่รู้จะอธิบายยังไงเป็นอันว่าร่วบร้ากันไปเลยว่าอารมณ์ใจที่มันยังเนื่องอยู่ในอวิชชาที่เห็นว่าทั้งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ความทุกข์มันยังไม่เท่าทั้งสุขทึงที่สุดที่เรียกกันว่าเอกนตะบรมสุขเป็นสุขอย่างยิ่งแต่ฝ่ายเดียวยังมีกิจที่มีอยู่ก็รวบรวมกําลังใจใช้บารมีสิบรายการให้เข้าถึงจุด ให้เกณฑ์พระหัฒนาสียทันทีความจริงบรมีเสบรการสําหรับพระรหาห์นี้จะรู้สึกว่ามีความเข้มข้นใจหนักหน่วงจริงๆสัตสัจธรรมที่เราจะคนเห็นเป็นผลทานการให้ทานการให้ตัวนี้ ที่เราเรียกกันว่าจาธะคือบริจาคและเสียสละเราไม่มีการใช้คำเสียเราไม่มีการใช้คำสลักตัวนี้เราใช้คำละเลยทีเดียวละ,ล,ะละอารมณ์ผูกพันในร่างกายเสียทั้งหมดละอารมณ์ผูกพันในโลกีวิสัยเสียทั้งหมดละอารมณ์ผูกพันในในฌานสมาบัติทั้งรูปฌานและรูปฌาน ละตัวมานะการถือตัวถือต,อตนเห็นว่าใสก่กับคนมีสภาพเสมอกันแล้วก็ละอารมณ์ฟุ้งสัน้นจะไม่คิดอะไรต่อไปมีความมุ่งหมายอย่างเดียวคืออารมณ์บริสุทธิ์ไม่ถือเราไม่ถือเขาไม่ถือว่าโลกระสุขนี่ก็ละอัตภาพร่างกายเสียทิวว่าอัตภาพร่างกายได้กระลุกเวทนาสัญญาสังขันติยาน อันนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีรูปเวทนาสัญญาสังขา,ารวิญญาณเว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่มีในเราความจริงไถ่ตัวละคือทานะาระรบมีตัวนี้พอแล้วละในแค่นี้คิดอารมณ์ละเพียงแค่นี้จิตเป็นสุขคนที่สุขก็เป็นอรหันต์ได้สําหรับด้านสีระารมีของอรหรันต์ก็ว่ากันอย่างละเอียดละออกเคร่งคัด มัตยยัตไม่ทําลายให้สิ้นไปไม่หมดแล้วนี่แท้ประสูดเขาก็ทําได้เนคขมะนี่เป็นตัวใหญ่คือตั้งแต่พระอนาคาม,มีแล้วฉันใช้เนคขมะเป็นนักบวชจริงจริงพระนาคาม,มีนี่ถึงแม้ว่าจะเป็นครวญอารมณ์ที่ปราถนาในเพศก็ไม่มีแล้วอารมณ์เอือดแห้งไปการมฉันท่าไม่ปรากฏ ความโกรธความเพยียรบาตไม่ปรากฏนั่นเป็นเนคขมมะของพระอนาคาม,มีและเนคขมมะพระอรหันต์นี้ละเอียดไปอีกเรียกว่าร่างกายทั้งหมดถือว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราปัญญาบรารมีเข้าไปตัดวิชานั้นมีเต็มที่พระอรหันต์ย่อมไม่ปรากฏเห็นว่าอะไรในโลกนี้เป็นเราเป็นของเราไม่เห็นว่าอะไรในโลกนี้เป็นของดีและก็ไม่เห็นว่าอะไรในโลกนี้เป็นของเลว อนนี้เพราะอะไรพระยอมรับนับถือความเป็นจริงว่าธรรมดาของโลกนี้เป็นอย่างนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นกฎธรรมดาไปหมดไม่มีอะไรเป็นเครื่องสะเทือนใจราอรหันเขาด่าก็ไม่สะเทือนใจเขาชมก็ไม่สะเดือนใจอะไรๆเกิดขึ้นมาท่านถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับวิิยะความภาคเปลี่ยนนี่ก็เปยนไล่ยุงจับยุงจลายยุงหนียุงให้หมดไป กำลังใจของพระอรหันต์ย่อไม่ไม่มีมีคำไม่มีคำว่าเหนื่อยในการที่จะทำลายกิเลสความย่อท้อไม่มีในอุปสรรคต่างๆถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลกมันต้องทำกันแบบนั้นเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องขันติความอดทนการชนกับบุคคลที่มีสภาวะไม่เสมอกันทนการต่างๆที่เป็นที่ ไม่ประสบอารมณ์ในฐานะที่เป็นปุถุชนเป็นเรื่องของธรรมดาตอนนี้จะมีอะไรเกิดมาหนาวก็ดีร้อนก็ดีหิวก็ดีกระหายก็ดีท่านรู้สึกเฉยเฉยเมื่อของมันก็มีบ้างมันก็ไม่ม,มีไม่มีบ้างอากาศมันก็เป็นธรรมดาอย่างนี้ร้อนบ้างหนาวบ้างเย็นบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของที่จะก,กินจะใช้มีหรือไม่มีมันเป็นเรื่องธรรมดา้าการขัดข้องอย่างใดเกิดมาท่านเฉยเฉย คันติตัวนี้ไม่ใช่ตัวดันปัญยะก็ไม่ใช่ตัวดันตัวอารมณ์เฉยๆอารมณ์มันเป็นปกติสมมติวันเดินไปนี่แดดมันร้อนจะไม่ต้องนั่งอดทนตัดกำลังใจอดกลั้นเพราะเราอะทนกันแห่งความร้อนในสำหรับพระอริยะเจ้าขั้นนี้ไม่มีถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานี่เป็นขันติหอารมณ์ละเอียดสาจะความจริงอันนี้ไม่ต้องพูดกันถ้าไม่จริงก็เป็นพระอริยะเจ้าขั้นนี้ไม่ได้ จริงทุกอย่างต่อกายงานจริงทุกอย่างต่ออารมณ์แต่จริงด้วยหนาจปัญญาพิจารณาเห็นแล้วไม่ใช่จริงทรงเด็ดอดีฐานอารมณ์ที่ตั้งใจมั่นเห็นว่ารูปประชันและรูปประชันเป็นต้นเป็นของไม่ดีเป็นเป็นกิจที่พึงต้องปฏิบัติต่อไปเพื่อทำลายอารมณ์นี้ให้หมดไปก็มีอยู่แล้วทรงตัวไม่ใส่หลอนสำหรับเมตตาข,ขุพาระหันนี้ปรากฏว่า เป็นอัปปมัญญาจริงๆเมตตาตลอดไปทั้งทั้งคนที่เป็นมิตรและทั้งคนที่เป็นศัตรูมีอารมณ์คิดอยู่เสมอว่าเราต้องการส่งข้อเขาให้เป็นสุขมุมเบคขาความวางเฉยเฉยต่อสภาวะของขันห้าที่มันจะมาแบบไหนก็ช่างพองมันมันจะแก่ก็เชิยแก่มันจะป่วยก็เชิญป่วยมันจะตายก็เชิญตายมันจะอยู่ก็เชิญอยู่ ไม่ใช่ว่ากิจนี้ถ้าเราจบแล้วเราจะไม่ต่อสู้กับอารมณ์ที่เป็นทุกข์คือหมายความวม่าจบแล้วื่อะไรแต่โดยมากท่านที่เป็นอนาคามมีก็ดีท่านที่เป็นอรหันก็ดีย่อมไม่มีความยินดีในโลกีวิสัยทั้งหมดแม้แต่ขันห้าของตัวที่มันปรากฏนี่นก็อยู่ในความอึดอัดน,น,นี่นก็อยู่ในความลำคัญถ้าพูดถึงอารมณ์ ก็เพราะว่าท่านเห็นว่ามันไม่ดีมันเป็นทุกข์มันเป็นของสุกบรกได้พูดอย่างภาษาชาวบ้านแต้พูดอย่างภาษาที่ภาษาที่บาาท,ทพูดกับพระ,ระว่าการอยู่ของเราในอยู่ที่ความอึดอัดอยู่ที่ความเบื่อนหน่ายแต่ว่ากําลังใจของพระหันถิวว่าเป็นของธรรมดาอยู่แบบสบายไม่มีอะไรเป็นทุกข์เมื่อร่างกายมันทรงอยู่ก็เลี้ยงมันไป มันมีความต้องการหนาวต้องการร้อนก็หาทางผ่อนคลายมันให้มันเป็นไปตามความประสงค์บ้างตามที่พึงหารได้มีได้ฉะนั้นพระอาหารหันจะนอนในป่าก็มีความสุขจะนอนในบ้านก็มีความสุขจะโนนอนในที่ม,งท, so át, ทมงที่บังก็มีความสุขจะนอนในที่แจ้งก็มีความสุขเพราะว่าจิตของท่านเป็นสุขเป็นอันว่าการที่จะไล่ยงุงจะตบจุงในฐานะที่ความเป็นพระอรหรัน เรามองมามองดูบาร,รมีกันก็ตัวสําคัญที่สุดก็คือทานบาร,รมีที่เราเรียกันว่าจาคานุสติกรมรทฐานตัวนี้เป็นตัวสําคัญที่สุดเพราะว่าเราใช้อารมณ์อย่างเดียวคําว่าละเสฟตัวเดียวโดยละทั้งหมดแม้แต่ร่างกายของเราก็ละนัลนเมื่อเราละร่างกายของเราได้แล้วสิ่งใดนอกจากร่างกายที่เราจะถือไว้มันจะมีไหม มันก็ไม่มีอรบ,บันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่มาพูดมันนี่เป็นอารมณ์ที่ก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระ,ละหลักฐาตะบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหมดจากความเมามันในรูปฌชาญคือบ้านในรูปฌชาญหรือบ้านในอรูปฌชาญยังมีความบ้าที่คิดว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาอะไรพวกนี้เป็นต้นคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีคนนั้นไม่ใช่พระอริยเจา้าคนนี้เป็นพระอริยเจา้า คนนั้นมีอารมณ์ต่ำคนนี้มีอารมณ์สูงอารมณ์อย่างนี้มันก็ไม่มีหมดไปและอารมณ์ใจเห็นว่าความเป็นพระอนาคามีก็วิเศษวิโสดีแล้วไม่ต้องปฏิบัติต่อไปเพื่อความเป็นอรหันต์และจิตใจที่ผูกพันมีความพอใจในรูประชันอรูประชันเห็นว่าเป็นของดีและมานะอุตจักโรตัมอย่างนี้ไม่มีในอารมณ์ของตนอย่างนี้องค์สมเด็จพระทศพงศกล่าวว่าท่านนั่นเป็นพระอรหรันต์ สำหรับวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมองดูเวลาก็หมดเส็นแล้วขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระพิพิธแก้วจงพยายามรักษาอารม์ใจของท่านตามแนวที่กล่าวมาที่พูดวันนี้ถือว่าเป็นแนวปฏิบัติเท่านั้นไม่ใช่วาจะพูดให้ทุกท่านเป็นอราหันต์ได้จะเป็นได้หรือไม่ได้ก็สุดแล้วแต่ท่าน ถ้าสำหรับวันนี้หมดเวลาเสร็จแล้วก็ขอบัรดาท่านพุทธบริษัทท่างหลายผู้รับฟังจงมีแต่วความสุขสวัสดิ์พิพัฒนาวงคลคสมบูรณ์คุณผลทำใดที่องค์สมเด็จพระทศุลบ,บรมราชสดาสัมมาสัพพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้วขอบรรดาท่านทังหลายจงบรรลุทำนั้นโดยฉับพันเถิดสวัสดี